โอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว สำหรับคืนนี้มีบรรดาท่านพุทธบริษัท มาร่วมเจริญกรรมฐานใหม่หลายท่านด้วยกัน แต่ก็อาจจะเป็นคนเก่ามาจากที่อื่นก็ได้ ยันเย็นขอการอธิบายในการเจริญพระกรรมฐานแบบรวบทั้งต้นและปลาย สำหรับการเจริญพระกรรมฐานนี้ขอทุกท่านโปรดรับทราบความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ด้วย ที่พูดนี่ก็เพราะว่ามีอยู่เสมอ ที่นักปฏิบัติไม่มีความเข้าใจพระพุทธประสงค์ คิดว่าการเจริญพระกรรมฐานนี่จะต้องมีแสงสว่างบ้างมีแสงสีต่างๆบ้าง เห็นนั่นเห็นนี่บ้างความจริงเรื่องนี้ไม่ใช่ความประสงค์ของพระพุทธเจ้า แต่บังเอิญจะเพิ่งเกิดขึ้นนั่นก็เป็นเรื่องของจิตที่สามารถจะหลบจากนิวรณ์ห้าประการในชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงของจิตที่เข้าสู่อุปจารสมาธิเล็กน้อยซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการไม่ใช่สมาธิใหญ่ ฉะนั้นการที่เห็นแสงสีต่างๆหรือความสว่างอะไรก็ตาม ไม่ใช่หน้าไม่ใช่ภาวะที่เราจะพึงประสงค์ จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งการเจริญสมถภาวนา เป็นอุบายทำจิตให้สงบจากนิวรณ์ห้า นี่ก็สองการเจริญวิปัสสนา เรียกว่าสมถภาวนา ในวิปัสสนาภาวนานะ ข้อที่สองคือวิปัสสนาภาวนา ก็เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ที่รับรองความจริงกฎธรรมดาของขันธ์ห้าและว่าของโลก นี่ความประสงค์ของพระพุทธเจ้ามีความประสงค์เพียงเท่านี้ ในการที่ท่านนักปฏิบัติทำแล้วไม่ได้อะไร ก็เพราะว่ามีความต้องการเลยพอดีไม่ตรงความประสงค์ของพระพุทธเจ้า ที่เวลาหลับตาลงไปก็อยากไปเห็นแสงเห็นสีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ นั่นมันไม่ใช่เรื่องของการเจริญพระกรรมฐาน ความจริงมันเป็นผลจากการเจริญพระกรรมฐานเหมือนกันแต่ถ้าว่าให้มันเป็นผลพลอยได้ ไม่ใช่ความประสงค์ของพระพุทธเจ้าโดยตรงเรื่องนั้นจะต้องฝึกกันเป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าจุดประสงค์อันดับแรกก็คือให้จิตของเราชนะนิวรณ์ห้าประการ นี่เป็นเรื่องของสมถภาวนา แต่เรื่องนิวรณ์ห้าประการที่ว่าชนะนี่มันก็ชนะไม่จริง เป็นแต่เพียงว่าสามารถจะใช้กำลังใจให้มีกำลังเหนือนิวรณ์ห้าประการชั่วขณะหนึ่ง ที่เรียกกันว่าฌานโลกี สำหรับในด้านวิปัสสนาญาณที่ใช้ปัญญานี่เป็นตัวตัดกิเลสชัด คือต้องการให้กิเลสสิบรายการที่มีอยู่ในใจ คือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส กามราคะปฏิฆะมานะอุทธัจจะ รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา เป็นอันว่ากิเลสสิบประการนี้หมดไปเรียกกันว่าพระอรหันต์ นี่ความประสงค์ของพระพุทธเจ้ามีอยู่เพียงเท่านี้ ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่เจริญพระกรรมฐาน จงรักษากำลังใจให้ตรงตามจุดนี้แล้วผลดีมันจะเกิด ถ้าว่าท่านมีความรู้สึกนอกเหนือไปจากนี้นั่นก็หมายความว่า ท่านใช้กำลังใจนอกทางที่พระพุทธเจ้าต้องการมันจะไม่มีผลอะไรเกิดกับท่านเลย ถ้าปนิยมแสงสีความสว่างและความสวยงามของภาพต่างๆหรือว่าต้องการเห็นเทวดาต้องการเห็นพรหมเห็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเห็นคนตาย ถ้าจิตของท่านยังคิดอยู่อย่างนั้น คำว่าสมาธิเบื้องต้นจะไม่มีสำหรับท่าน เพราะว่ามันเป็นอารมณ์ฟุ้งซ่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะเป็นนิวรณ์ ฉะนั้นในอันดับต้นก็ขอท่านทั้งหลาย พึงศึกษาเสียก่อนว่าการเจริญสมาธิจิต คิดไว้เสมอว่าขณะใดที่เราจะรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ ขณะนั้นเราจะต้องวางอารมณ์ห้าประการเสียย้ายเข้ามายุ่งกับจิต คือหนึ่ง จงตัดความต้องการในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศ ในเวลานั้นเราต้องวางอารมณ์ชั่วคราว รายการที่สองจะป้องกันคือไม่ยอมเอาจิตเข้าไปยุ่งกับความโกรธความพยาบาท รายการที่สามขณะนั้นต้องตามทำจิตแน่วแน่จะไม่ยอม แพ้กับอาการของความง่วง รายการที่สี่เราจะรักษาอารมณ์ไว้โดยเฉพาะ จะไม่ยอมให้อารมณ์เราคิดอย่างอื่นนอกจากองค์ภาวนาหรือพิจารณา รายการที่ห้าจะไม่สงสัยในผลในการปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ นี่สำหรับด้านสมถภาวนานี่ต้องระวังเหตุห้ารายการอย่าให้เกิดกับใจ สำหรับวิปัสสนาภาวนา แล้วก็ใช้อารมณ์พิจารณาร่างกายเราโดยเฉพาะ ไปเปรียบเทียบกับร่างกายของคนอื่น นั่นก็เปรียบเทียบกับวัตถุธาตุต่างๆที่มันมีสภาพเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อม คือมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นคนและสัตว์ เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ให้มีความรู้สึกด้วยปัญญาจริงๆจิตคิดรับรองความแก่ไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่แก่วันนี้วันหน้ามันก็แก่ และบริการที่สองมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่า เราจะต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ รายการที่สามต้องทำความรู้สึกว่าเราจะต้อง ตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ รายการที่สี่จะต้องมีความรู้สึกไว้เสมอ ว่าของรักของชอบใจที่เรามีอยู่แม้แต่ร่างกายของเราเราก็ต้องพลัดพรากจากมัน รายการที่ห้าเชื่อกฎของกรรม ถ้าเราสร้างความดีจะมีผลเป็นสุข ถ้าเราสร้างความชั่วจะมีผลเป็นทุกข์ นี่เป็นจุดของวิปัสสนาญาณเบื้องต้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่ศึกษาพระสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ต้องทรงอารมณ์ไว้ตามนี้ คือว่าอันดับแรกรู้จักว่าการเจริญสมถภาวนานั้นต้องการจิตสงบอย่างเดียว มันจะมืดหรือมันจะสว่างมันจะเห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรก็ช่าง อย่าไปสนใจ สนใจอย่างเดียวว่าเวลานี้เราภาวนาว่ายังไง หรือว่าเราพิจารณาว่ายังไง นี่ในด้านสมถภาวนา สำหรับด้านวิปัสสนาภาวนาก็มานั่งวิจัยกิเลส กิเลสตัวต้นคือสกายทิฏฐิ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟประชุมกันเป็นเรือนร่าง ในช่องว่างมีอากาศธาตุและมีวิญญาณธาตุเป็นเครื่องรับรู้ เป็นที่อาศัยของจิตเหนือทิสมานกาย กายนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนไปในท่ามกลางสลายตัวเป็นในที่สุด เมื่อกายตายเราไม่ตาย ถ้าเราตายด้วยคำว่าสวรรค์นรกมันก็ไม่มี คำว่าเราคือจิตหรืออธิสมานกายที่เข้ามาสิงอยู่ในกายนี้ต้องไปรับผลของกรรมความดีหรือความชั่วที่เราทำนั่นแล้วก็มานั่งมองว่าร่างกายนี้มันเป็นธาตุสี่จริงไหมต้องใช้ปัญญา ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟไม่ต้องไปนั่งว่ามากๆก็ได้ นึกในใจว่าร่างกายที่มันเกิดมาเนี่ยมันเสื่อมลงไปทุกวันจริงหรือเปล่า แล้วมันมีอาการปวดเสียดไม่สบายกายไม่สบายใจโรคภัยไข้เจ็บมันรบกวนจริงหรือเปล่า มันมีความแก่เข้ามาทับถมอยู่ทุกวันจริงหรือเปล่า และร่างกายนี้จะต้องตายเป็นปกติเป็นธรรมดาจริงไหม ในเมื่อเราจะต้องตายแล้วหรือเราไม่ตายก็ตามของที่เรารักเราชอบแต่มันจะอยู่กับเราตลอดตลอดกาลตลอดสมัยได้ไหมไม่ได้ มันก็ต้องไปถ้าเป็นคนหรือสัตว์ก็ต้องตายเป็นวัตถุธาตุบางอย่างมันก็พังมันก็หายบางทีเราก็ใช้ไปหมด แม้แต่ตัวของเราเองก็ต้องตาย นี่ใช้ปัญญาพิจารณาไว้อย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนาญาณ ต่อนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องเจริญสมถะเบื้องต้นเบื้องต้นและเบื้องปลายก็ต้องทำเหมือนกัน ก็ถือว่าต้องคำว่าเบื้องต้นนี่คือเริ่มตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันตายต้องทำเหมือนกันหมด นั่นก็คืออันดับแรกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้เราพูดกันทั้งปีแต่อันนี้ถ้าใครทิ้งก็พัง การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ถ้าท่านคนใดหรือท่านผู้ใดองค์ใดก็ตาม บอกว่าเวลานี้ผมเลยอานาปานุสติกรรมฐานไปแล้ว ไม่ต้องใช้แล้วผมเก่งแล้วทำเลยไปแล้วก็แสดงว่าท่านพงองค์นั้นพังหมดแล้ว ความดีในการเจริญพระกรรมฐานไม่ได้มีเหลือเลย เพราะอะไรเพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี้แม้แต่พระพุทธเจ้าเองเมื่อทรงพระชนชีพอยู่ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ต้องใช้เป็นปกติ นี่พระอรหันต์ทุกองค์ที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็ใช้เป็นปกติ ฉะนั้นอานาปานุสติจึงเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมากเป็นพื้นฐานใหญ่ของกรรมฐานทั้งหมด ถึงแม้ว่าท่านผู้ทรงฌานโลกีก็ดีทรงฌานโลกุตระก็ดีทรงวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณก็ดี ต้องใช้เป็นปกติทุกวัน เพราะว่าเป็นกรรมฐานคุมอารมณ์กรรมฐานทั้งหมดให้ทรงตัว และนอกจากนั้นอานาปานสติยังเป็นกรรมฐานระงับกายสังขาร คือบรรเทาทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในจิต เมื่อเกิดขึ้นกับจักกับกาย แค่การป่วยไข้ไม่สบายมันมีทุกขเวทนามาก ถ้าเราสามารถทรงฌานในอานาปานุสติกรรมฐานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใช้กำลังฌานถึงฌานสี่ เราจะไม่รู้สึกว่าเวทนามันมีเลย ถ้าถอนกำลังใจจากฌานมาไรจะรู้สึกว่าเจ็บที่โน่นปวดที่นี่ เป็นอันว่ากรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมากวิธีปฏิบัติ ก็มีอยู่สองแบบ คือตามแบบมหาสติปัฏฐานสูตรก็ได้ ตามแบบกรรมฐานสี่สิบก็ได้ ถ้าตามแบบมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านทำแบบง่ายๆเพราะแบบนี้เป็นแบบของสุขาวิปัสสโก ทำง่ายหน่อย นั่นก็คือการพิจารณาลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันจะเข้าแรงหรือเบาสั้นหรือยาวปล่อยมัน ปล่อยให้ไปตามเรื่องของทางร่างกายอย่าไปบังคับ แต่แต่ว่าใช้จิตจับอารมณ์เข้าไว้ ว่าเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้น ให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ นี่เพียงแค่นี้อานาปานสติกรรมฐาน แต่ก็อย่านึกว่าง่ายนะ การจับลมหายใจจะต้องปล่อยลมหายใจไปตามสภาพ บางทีให้ลมหายใจมันเบาเกินไปบังคับให้แรงอันนี้ใช้ไม่ได้ ลมหายใจสั้นเกินไปบังคับให้ยาวก็ไม่ได้ ปล่อยไปตามความต้องการของร่างกายมัน ถ้าจิตยังรู้ลมหายใจเข้าใจออกอยู่ และก็ไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกชื่อว่าเวลานั้นจิตเราทรงสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน ไม่ต้องไปนึกถึงความมืดความสว่างอย่าไปนึกถ้าไปนึกไป ถ้าไปนึกเข้าก็แสดงจิตของท่านทิ้งสมาธิไปเสียแล้ว ถ้าปฏิบัติในด้านของวิชาสามและปัญญาหกหรือปฏิสัมภิทาญาณ ในแบบกรรมฐานสี่สิบ เวลาให้ใจเข้าให้กำหนดจิตจับรู้ไว้ว่าลมกระทบจมูก แล้วกระทบที่หน้าอก กระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลาให้ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูก ถ้าเป็นคนมีริมฝีปากเชิดลมจะกระทบริมฝีปาก แต่ว่าจะต้องปล่อยให้ลมเป็นไปตามสภาพอย่าบังคับลมตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้เรียกว่าอานาปานสติกรรมฐาน นี่สำหรับการปฏิบัติกันในปัจจุบันและในอดีตที่แล้วมา พระโบราณอาจารย์ท่านฉลาด ท่านมีความฉลาดมากคือว่าใช้กรรมฐานหลายอย่างควบกัน โดยถ้าพลาดจากอย่างนี้ก็ได้อย่างโน้น นั่นก็คือเวลาภาวนาท่านสอนบอกว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาให้ใจออกนึกว่าโธ คำว่าพุทโธนี่เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าบังเอิญอารมณ์เราจะพลาดจากลมหายใจ แต่ว่าใจยังนึกรู้คำภาวนาอยู่อย่างนี้ชื่อว่าจิตยังเป็นสมาธิ อีกและอีกอย่างหนึ่งที่ท่านสอนซ้อนเข้ามาเป็นสามอย่างด้วยกัน ถ้าใช้คำว่าพุทโธ ท่านแนะนำให้จับภาพพระพุทธรูป จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม หรือว่าในที่นั้นไม่มีพระพุทธรูปที่เรานั่งอยู่ แต่ถ้าว่าเราก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง แล้วก็จับลมหายใจเข้าออกพร้อมกับคำภาวนาว่าพุทโธแล้วก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นไปด้วย อย่างนี้ถือว่าเป็นกรรมฐานสามอย่างร่วมกัน คือลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานุสติ คำภาวนาว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติ การนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ การนึกเห็นพระพุทธรูป นึกถึงพระพุทธรูปนะไม่เห็น ถ้านึกเห็นนึกเห็นภาพจำภาพเป็นกสิณ ถ้าพระพุทธรูปเป็นสีเหลืองเป็นปีตกกสิณ ถ้าพระพุทธรูปเป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าพระพุทธรูปเป็นสีเขียวเป็นนีลกสิณ ถ้าพระพุทธรูปเป็นสีแดงเป็นโลหิตกสิณ ถ้าสมมติที่เรานั่งอยู่เวลานี้เรามองพระพุทธรูป มองไปแล้วก็จำทั้งพระพุทธรูปด้วยจำทั้งแสงไฟด้วย ก็กลายเป็นกสิณสองอย่างพระพุทธรูปมีสีเหลืองหมดเป็นปีตกกสิณ แสงไฟถ้าเราคิดว่าขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเราคิดว่าแสงไฟมีแสงสว่างเป็นอาโลกสิณ นี่เป็นอันว่าการเจริญสมถภาวนานี่ให้จิตทรงอยู่ในแค่คำภาวนา หรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หรือว่าจำภาพพระพุทธรูปนี่เป็นด้านจิตทรงสมาธิ สำหรับคำสำหรับสมถภาวนานี่มีอารมณ์คิดอยู่เยอะ อย่างอนุสติสิบอย่างมีอารมณ์ทรงอยู่อันเดียวคืออานาปานอกนั้นเป็นอารมณ์คิด ถ้าเราคิดจะนึกถึงความดีของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็ได้ หรือจะเราย้อนไปนึกถึงความว่าเรานี่ต้องมีความตายเป็นอารมณ์ เกิดมาแล้วมันก็ต้องตาย เป็นมรณานุสติกรรมฐาน นึกว่าถ้าตายแล้วแล้วก็ถ้าเราเป็นคนอย่างนี้มันก็ไม่ไหวควรจะเป็นเทวดา เทวดาเขาทำยังไงเทวก็นึกถึงเทวตานุสติกรรมฐาน ว่าเราเทวดาคนจะเป็นเทวดาได้ต้องอายความชั่วต้องเกรงกลัวผลของความชั่ว รวมความว่าไม่ทำชั่วไม่พูดชั่วและก็ไม่คิดชั่วทุกอย่าง ทำแต่ความดีนี่ขอกล่าวโดยย่อนะ นี่ประการหนึ่งก็คิดว่าถ้าเป็นเทวดาอย่างนี้ก็ไม่ได้ความ สู้เราไปพระนิพพานไม่ได้ ไปพระนิพพานดีกว่าไม่ต้องกลับไปเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ถ้าหวนไปคิดว่าพระนิพพานนี้เขาไปกันได้แบบไหน ก็มาดูว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าคนที่จะไปนิพพานได้ต้องมีเหตุสามประการครบถ้วน หนึ่งมีศีลครบ เราก็นั่งไล่เบี้ยดูว่าศีลของเรามีครบหรือเปล่านี่เป็นตัวพิจารณา ตัวพิจารณานี้ก็ควรจะรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยโดยไม่ต้องภาวนา นั่งดูศีลของเราศีลเรามีเท่าไหร่ ฆราวาสมีศีลห้ากับศีลแปด สมณเณรมีศีลสิบพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีครบไหม ถ้ายังไม่ครบเราไปสวรรค์ก็ไม่ได้ เกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้ ตายแล้วต้องเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิ มีเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นเราจะต้องพยายามชำระสิ่งของเราให้บริสุทธิ์ไว้เป็นปกติ อันนี้เป็นจุดแรกที่เราจะไปนิพพาน ในรายการที่สองก็มองดูคำสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร ว่าคนที่จะไปนิพพานได้นอกจากมีศีลบริสุทธิ์แล้วต้องมีสมาธิทรงตัว คือมีอารมณ์มั่นอยู่ในสมาธิสมาธิอันดับแรก ถ้าเรายังไม่ใช้เราเราใช้ศีลตัวเดียวก็ได้เป็นสมาธิ การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ระมัดระมัดระวังศีลไว้ไม่ไม่ให้คลาด จิตจะไม่ยอมปราศจากศีลไม่ยอมละเมิดศีลคุมศีลอยู่เป็นอารมณ์ จนได้อาการคุมศีลมีสภาพเป็นปกติไม่มีความหนักใจอย่างนี้เรียกว่าได้สมาธิในศีลานุสติกรรมฐาน นี่ถ้าเราใช้อารมณ์คิดความคิดมีเยอะ เมื่อมีสมาธิจิตทรงตัวเวลาที่เรานึกถึงศีลมันก็อยู่ในเรื่องของศีล เวลาที่เราควบคุมลมหายใจเข้าออกมันก็อยู่ในเรื่องของลมหายใจเข้าออกไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรก หรือเรามานึกถึงความตายมันก็อยู่แค่ความตาย เห็นว่ามันเป็นของธรรมดาไม่ใช่ของแปลก ไอ้เรื่องตายต้องร้องไห้กันนี่มันเป็นของแปลก เพราะคนเขาตายให้ดูทุกวันแต่ใครตายขึ้นมามาเกิดความเสียใจอันนี้ไม่ใช่เรื่องของ พระพุทธศาสนาและไม่ใช่เรื่องของจิตใจที่เป็นปกติ มันเป็นอารมณ์ผิดปกติเพราะปกติคนและสัตว์เกิดมาต้องตายแต่เขาตายแล้วทำไมเราต้องร้องไห้ เพราะว่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้พิจารณาหาความจริงคือไม่ใช้ปัญญาเสียเลย ไม่ไม่ใช้ปัญญาเลยนะไม่เป็นไรไม่ใช้สัญญาเสียด้วย สัญญาคือความจำว่าไอ้ที่ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราเห็นคนตายแล้วเท่าไหร่ เห็นสัตว์ตายแล้วเท่าไหร่ แล้วทำไมเราจึงจะไม่คิดว่าเราจะต้องตายบ้างและญาติพี่น้องของเราจะต้องตายบ้าง ถ้าเรายังคิดอยู่จำได้เราก็ยังมีความรู้สึกว่าอ๋อนี่เป็นถึงวาระที่เขาจะต้องตาย แล้วนอกจากวาระเขาจะต้องตายแล้วไอ้เรานี่แหละมันก็จะต้องตายเป็นปกติธรรมดา นี่ถ้าจิตทรงสมาธิในในมรณานุสติกรรมธรรมกรรมฐานทรงตัวตัวนี้ใกล้พระนิพพานเต็มที มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ไปรอพรุ่งนี้มะรืนนี้ความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายเราไม่สนใจในร่างกาย ร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็เชิญ มีร่างกายอยู่เราก็มีความทุกข์ เราหาความสุขอะไรไม่ได้มีสามีมีภรรยามีบุตรธิดามีญาติผู้ใหญ่มีเพื่อนมีฝูงมีทรัพย์มีสิน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีการทรงตัวมีการที่จะจากกันเป็นปกติ เมื่อเรายังมีสภาวะอย่างนี้อยู่เราก็มีแต่ความทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังมีร่างกายอย่างนี้ถ้าตายแล้วต้องเกิดมีร่างกายอย่างนี้มันก็อีกทุกข์แบบนี้ เราก็เลยตัดใจว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเป็นส่วนหนึ่งสำหรับเราเรากับมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน และมันเองเป็นปัจจัยนำความแก่มาให้เรา เป็นปัจจัยนำความป่วยไข้ไม่สบายนำความทุกข์มาให้เรา แล้วก็นำความตายให้สภาพความตายมาให้เราเราจะไม่คบมันต่อไป ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าคือร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก จากนั้นไปก็ทำใจด้วยอำนาจของปัญญา พิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ปัญญาพิจารณาให้มันเห็นจริง ว่าข้อไหนควรปฏิบัติ และต่อไปก็ น้อมรับศีลที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงแนะนำให้ปฏิบัติรักษารักษาให้บริสุทธิ์ หลังจากนั้นก็ใช้กายคตานุสติกาสุภกรรมฐาน ควบกับสักกายทิฏฐิทำลายกามฉันทะความพอใจในเพศ ให้หมดสิ้นไปจากใจ จากนั้นก็ใช้พรหมวิหารสี่เรียกเอาเรียกว่ากสิณสี่ ทำลายปฏิฆะความอารมณ์ที่กระทบใจที่เรียกว่าไม่พอใจให้มันสิ้นไป จากนั้นก็ใช้เป็นปัญญาพิจารณาว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีเป็นแค่กำลังเท่านั้น ยังไม่ถึงขั้นมรรคผานเราจะใช้รูปฌานและรูปฌานเข้าประหัตประหารมานะความถือตัวถือตน และก็ทำลายความฟุ้งซ่านของจิต และทำลายอารมณ์คิดที่เห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดี จิตเรานี้จะไม่ยอมติดสภาวะอย่างนี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ เป็นอันว่าจิตของเรารักพระนิพพานเป็นปกติอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวว่าถ้าผู้ใดปฏิบัติได้อย่างนี้ชื่อว่าท่านผู้นั้นจบกิจในพระพุทธศาสนา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา